Spend a day looking blank out the window, all looks gray in my tank. Now the tables have turned, now I'm up all night. I'm picturing you acting like a fool. I'm on the other side, you're like a full moon, and I'm up all night, howling at you.
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาพบกับครูจิ๊บแล้วก็
สวัสดีค่ะ ครูเชอรี่ค่ะ วันนี้ครูจิ๊บจะมีความรู้อะไรดีๆ มอบให้กับพวกเราบ้างคะ
อ่าวันนี้นะคะครูจะมาสาธิตวิธีการทำปฐมพยาบาลนะคะสำหรับแผลถลอกนะคะ นี่ก็คือแผลถลอกนะคะ ลักษณะของแผลถลอกเนี่ยจะเกิดจากอุบัติเหตุเอ่อการแบบเหมือนล้มนะคะ หรือว่าไปกระแทกของแบบแข็งของแข็งนะคะ แล้วก็แบบเหมือนรอยข่วนอะไรพวกนี้นะคะ ซึ่งแผลเนี่ยมันจะเป็นแบบแผลเรียบไปกับผิวนะคะ ซึ่งเอ่อเลือดออกเนี่ยมันจะน้อยมากๆเลยนะคะ บางแผลอาจจะไม่มีเขาเรียกอะไรไม่มีเลือดเลยนะคะซึ่งซึ่งจะเกิดจากการแบบ เลือดฝอยแตกเฉยๆนะคะ อ่ะเดี๋ยวมาดูวิธีการปฐมพยาบาลเลยนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะนำก้านสำลีค่ะ จุ่มไปที่อ่าแอลกอฮอล์นะคะ แล้วก็เช็ดบริเวณ รอบบาดแผลนะคะ เราจะไม่เช็ดข้างในแผลนะคะ เพราะว่าการที่เราเช็ดเข้าไปในแผลเนี่ยอาจจะเกิดเจ้าแอลกอฮอล์เนี่ยมันสามารถไปกัดเนื้อแผลได้นะคะ อาจจะบาดเจ็บยิ่งกว่าเดิมนะคะ นะคะ อ่ะแล้วก็ทิ้งนะคะ ขั้นตอนที่สองนะคะ เราจะใช้ก้านสำลีเหมือนเดิมนี่แหละแต่เป็นอันใหม่นะคะ ชุบไปที่น้ำเกลือนะคะ แล้วก็สามารถใช้ได้ที่บริเวณแผลเลยนะคะ เราจะชุบเออเราจะเช็ดนะคะ เป็นในทางที่ทางเดียวกันนะคะ อย่างนี้เลย เราสามารถ อาจจะเปลี่ยนเป็นอันใหม่ได้นะคะ จนกว่าแบบเลือดจะหยุดนะคะ ถัดมาขั้นตอนที่สามนะคะ เป็นเบตาดีนนะคะ เราจะ เราจะ หยอดไปที่บริเวณเอ่อเขาเรียกอะไรสำลีนะคะ เราจะไม่ลงไปที่แผลโดยตรงนะคะ เราจะใช้เบตาดีนเนี่ยเพื่อให้ทำให้แผลสามารถหายได้เร็วยิ่งขึ้นนะคะ อืม ปึ๊บ อ่ะสมมติว่าเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วส่วนถัดมานะคะเราจะเลือกใช้เป็นผ้ากอซนะคะเพราะว่าแผลถลอกเนี่ยมันไม่ต้องการการปิดแผลเหมือนแบบแผลที่เราทำเนาะครั้งที่แล้วเราทำแผลอะไรนะคะคุณพัฒนา
เป็นบาดแผลตัดค่ะไม่ต้องการประสานเซลล์ผิวอันนี้เป็นแค่การปกปิดไม่ให้เชื้อโรคเข้าสู่บาดแผลเท่านั้นเอง
อ่าเป็นแบบ อืม อ่ะนะคะเราจะใช้เลือกใช้ตามขนาดของแผลเลยนะคะอันนี้มันแผลใหญ่เนาะเราต้องใช้ผ้าผืนใหญ่
ค่ะ ผ้าก๊อซที่มีขนาดใหญ่
ผ้ากอซผืนใหญ่นะคะ
ใช่ค่ะ
ใช้กรรไกรตัดเลยค่ะ ทาบไปที่แผลเลยนะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ
สกอตเทปก็มีสองลักษณะค่ะครูจี๊บเราจะใช้อันไหนดีคะ
อ่าแล้ว เราต้องใช้อันที่ใหญ่สิคะเข้ากับผ้ากอซของเราเนาะนะคะใช้ตามขนาดนะคะ
ค่ะทุกครั้งที่เราทำแผลนะคะสิ่งที่เราห้ามลืมเลยคือการใส่ถุงมือเนาะนะ
นะคะเราจะติดไปที่บริเวณนี้นะคะ สองแผ่นนะคะก็พอนะคะ เราไม่ต้อง ใช้แรงเยอะนะคะแค่แบบ ให้มันติดอย่างนี้กับผิวก็พอนะคะ อ่ะ ก็จบขั้นตอนการสาธิตแล้วนะคะของสำหรับบาดแผลถลอกนะคะเรามาติดตามความรู้ในคลิปต่อๆไปนะคะทุกคนบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ